10 บน งวดที่1พฤศจิกา67สูตรที่1ครับ สำหรับคนที่ชอบหวย คงจะสมหวังกันนะครับเลขที่ไม่คาดคิดมาทำให้ ทุกคนปวดกระดองใจ แต่ก็ให้อภัยกันได้เจ็บไม่กี่วันก็หายเจ็บ เพราะรักมันรักที่จะเล่นหอ ทำให้เจ็บ แต่ไม่จำ จำแล้วไม่เจ็บ ก็เลยลุยกันต่อครับ งั้นก็ไปดูกันเลยครับเพื่อเป็นการ ไม่เสียเวลา เป็นการไม่ขัดลาภ หลักสิบบน สูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ คัดสูตรที่ยังไม่หลุดเอี่ยมอ่อง อละถวย งวดที่1ออก51มี5หลักสิบ มา5ครับงวดที่2 5 6 9 0 2ออก90มา9งวดที่3 5 6 9 0 2ออก97มา9งวดที่4 4 5 8 9 1ออก57มา5งวดที่5 3 4 7 8 0ออก44งวดที่6 3 4 7 8 0ออก79มา7หลักสิบ งวดที่7 9 0 3 4 6ออก63มา6งวดที่8 9 0 3 4 6ออก95มา9 งวดที่9 01457ออก03 0ก็มา10ครับ78124ออก26งวดที่11 12568ออก81มา8ครับหลัก10บน12 8 9 2 3 5ออก98มา9งวดที่13 12568ออก16มา1 14 2 3 6 7 9ออก90มา9นะครับ งวดที่15 90346ออก93มา9 16 34780ออก04มา0ครับงวดที่17 34780ออก03มา0งวดที่18 2 3 6 7 9ออก36มา3 19 4 5 8 9 1ออก4 1มา4 20ครับ1 2 5 6 8ออก6 7 6 7นะ21 3 4 7 8 0ออก06มา0 22 5 6 9 0 2ออก6 2มา6นะครับ23 2 3 6 7 9ออก6 5มา6 24 6 7 0 1 3ออก6 2 6มาอีกแล้ว6 6 6 6 6 6 6งวดที่25 1 2 5 6 8อ้าวอันนี้ก็มี6อีก ฮะ6กระหม่ำหัวทิ่มตกบันได6 6 6ยังไม่เข็ดยังมี6 1 2 5 6 8 10บน จะมาหรือไม่ อ๋อไม่รู้นะครับ ถามผอ.ก่อน ผัวยายออส ผัวยายอิ๋ว เดี๋ยวโทรก่อนครับเบอร์ใครว่าง 12568ครับ อยากเล่นหวยชอบหวยก็ต้องทำใจรักทุกตัว เพราะพวกนี้ถ้ามันผสมพันธุ์กันแล้ว มันจะออกลูกเป็นเงินเป็นทอง จับดีๆขยี้ดีๆ ลูบไล้มันดีๆและจับเสียบเข้าไปครับ จับคู่แต่งงานฉลอง12568จะจับเสียบกับตัวไหนดูหน้าดูตาให้ดีๆ เดี๋ยวมีหลักหน่วยมาให้เสียบ เล็งๆกันไว้นะครับ เล็งไว้ให้ดี โอเค สำหรับคนที่อยากจะสมัครนะครับก็กด ที่ใต้คลิปนะครับที่คำว่าสมัคร นะครับส่วน ที่ระยะยาวก็ แอดไลน์มาได้นะครับ จะต้องตามติดต่อเนื่องฟันธงชุดเดียวเป้งๆครับโดนมาหลายงวดแล้ว จุใจกันนะครับ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ยิ้มเยอะ โอเคครับติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ